โอเคครับผมกราบสวัสดีฮะวันนี้กับผมข้าวผัดนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Leftovers นะฮะเป็นหนึ่งเกมที่ผมมาเจอมาในหน้าของ EGO นะเป็นเกมที่ตรงนี้มันมานานเลยเนาะแต่ว่าเป็นเกมที่ ผมเพิ่งเห็นเอาจริงกูเพิ่งเห็นแล้วก็เป็นเกมที่ดูน่าสนใจมากเลยฮะก็คือ เป็นเกมที่ด้วยการเล่นเนี่ยมันดู เนี่ยมันดูแบบ minimal minimal ของเราแต่ว่าเป็นเกม horror นะฮะที่โอ้โหกูเห็นหน้าไอ้แก่ตรงนี้แล้วกูเห็นหน้าคุณยายแล้วกูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะแม่ของคุณกำลังทำอาหารเย็นอยู่แต่แย่หน่อยที่ อะไรอะ by the amount of leftover and not wasting it to the waste it takes you to job to give it all away อ๋อก็คือให้เราไปทิ้งขยะอย่างนี้เหรอแม่กำลังทำอาหารอยู่เจอก็ไม่อยากจะไปทิ้งขยะใช่ไหมแล้วก็ให้กูไปทิ้งขยะอย่างนี้เหรอ โอเคฮะภาพเหมือนในเกมก่อนเลยฮะสไตล์มันคล้ายกัน แต่ว่ามันจะให้ความน่ากลัวแบบไหนเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าครับผม กับเกมของ Leftovers Oh my god โอเคมีปรับได้แค่ camera speed แล้วก็ volume มันก็ไปเริ่มมาเลยดีกว่า โอ้โห ภาพแบบนี้มันจะไปน่ากลัวได้ยังไงใช่ไหม โอเค พวกเห็นดูความน่ากลัวเลยแหละ หนู แม่อยากให้หนูช่วยหน่อยอ่ะว่าไงได้ไหม ได้ครับแม่ แล้วทำไมกูเข้าไปไม่ได้ โอเค แม่กำลังทำอาหารเยอะเลยวันนี้แล้วก็หนูเอาขยะไปทิ้งให้แม่ได้ไหมอ่ะ Please give the leftover anyway to our neighborhood ก็คือมีปฏิเสธได้แล้วก็ตกลงได้อย่างนี้หรอคือพยักหัวอะไรคือ leftover วะผมไม่ได้ มันคือถุงขยะใช่ไหมหรือว่าอันนี้โอเค เป็นเด็กดีมากเลย แล้วก็อย่าทำให้แม่ผิดหวังโอเคไหม โดนอะไรวะเมื่อกี้มันแปลว่าอย่าจะให้แม่ผิดหวังเหรอ โอ้เชียด อย่าเป็นเหมือนพ่อล่ะอ้าว พูดงี้ได้ไง โอเค leftover มันคืออะไรอ่ะโทษทีที่แม่ต้องใช้หนูแต่ว่าแม่เนี่ยกำลังยุ่งกับการทำอาหารอยู่น่ะโทษทีนะ แม่รู้นะว่าหนูเนี่ยไม่ค่อยกับพูดกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่แต่ว่า หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหม ทำไมแม่พูดงั้นน่ะ โชคดีจ้ะหนู เอ้า โหแล้วแม่มึงพูดดิ โอ้โหแล้วกูเดินช้ามากเดี๋ยวนะกูเป็นเด็กกี่ขวบวะเนี่ย จะบอกว่ากูเป็นเบบีอยู่อะ ยังไงก็แล้วแต่นะอย่ากลับมาจนกว่าอยู่ที่ทำงานเสร็จโอเคไหมโอ้ชิตโบ ยังพูดงานวะนะ สวัสดีครับ อุ้ยเดินมาแล้ว โอ้โอเคกูตกใจหมด โอ้ยไกลไปยาย โอ้หนูจะต้องเป็นหนูน้อยห้องตรงข้ามใช่ไหมจ๊ะ มีอะไรเหรอจ๊ะหนูน้อยPlease hold right click to show her Leftover พี่ครับ กับข้าวเหรอ นั่นคืออะไรล่ะ โอ้ ของโปรดของยายเลยนี่นะ ถ้างั้นก็อย่าฝากถ้างั้นก็ฝากไปขอบคุณแม่หนูด้วยล่ะ ไงก็แล้วแต่นะ หนูเป็นเด็กดีหรือเปล่า ใช่ครับ งั้นก็ดีแล้วนะ ถ้างั้นเนี่ยก็continue to take care of your parents ก็อย่าลืม ดูแลแม่หนูด้วยล่ะประมาณนี้ใช่ไหม งั้นก็ฝันดีจ้ะเจ้าหนู โอ้ my god คือแม่เราทำเป็นคนทำกับข้าวมาส่งพวกนี้เหรอใช่ไหม น่าจะประมาณนั้น แล้วกูเป็นหน้าที่คนส่งข้าวแล้วเนี่ย โอเค อันนี้ชั้น8โอ้ Wait what ก๊อกก๊อกสวัสดีครับ มาแล้ววะ มาแล้ววะ เชี่ยกูว่า อุ้ย ต้องการอะไร เดี๋ยว ทำไมหน้าตาเป็นงั้นอ่ะ ข้าวกล่องครับ โอ้ น่ากลิ่นหอมจังเลย เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยซอมบี้เหรอ ฉันต้องจ่ายไหมอ่ะ ไม่ต้องครับ อ่ะ อ้าว อ่าฮ่า เด็กโง่ อุ้ย หรือว่าต้องจ่าย ว่าไม่หรอกมั้ง เฮ้ย มันเรียกคำตอบได้อย่างงี้ แสดงว่ากูต้องมีรอบ2รอบ3มาอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ ออก แปลกคนจริงๆ คนตึกนี้ โอ้ เฮ้ย ใกล้ไป <laughs> ใกล้ไป ว่าไง เอากล่องครับ โอ้ เอากล่องแม่นายเหรอ ไม่มีใครอยากจะได้หรอก อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย Leftover แปลว่าอะไร กูเริ่มงงแล้ว กูเริ่มอยากรู้แล้ว อ๋อ ฮะ เชี่ยอะไรอะ ของเหลือ เออ ข้าวกล่องอะไร กูแปลว่าข้าวกล่องอะไร ดูดีสุดแล้ว คืออะไรวะ ของเหลือ ว่ามันต้องเป็นอย่างอื่นแล้วที่มันแปลกๆแน่เลยอะ ดูหน้าไอ้เชี่ยนี่ดิ เดี๋ยวก่อนนะ เธอเป็นลูกของแม่สาวคนนั้นที่อยู่ชั้น9เหรอ โอ้ลีชีตครับผม อันเราทำให้แน่ใจว่าจะต้องกินตอนที่ไปกำลังอุ่นอยู่แล้วอย่างนั้นเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยหยุดทำอย่างนั้นได้ไหม มันคืออะไรวะกูเริ่มอยากรู้แล้วไอ้ชื่อ Leftover กูว่าแปลกๆแน่แล้วกูว่าแปลกๆแล้วมันแปลว่าของเหลือแต่มันโอ้ไม่ใช่แค่ข้าวเลยที่มันแปลว่าของเหลือได้ก็เป็นอย่างอื่นแน่นอนโอเคชั้น7ดีครับ น่าสนใจมากเกมนี้ ไม่มีเหมือนกับว่าเขากำลังจะอาบน้ำอยู่ฉันควรจะกลับมาที่หลังโอเคสวัสดีครับ มาวะ ที่กูลุ้นทุกครั้งที่เปิดประตูเลยอะไอ้เหี้ยอย่าง เฮ้ย ต้องการอะไรฉันยุ่งอยู่นะ เอากล่องครับ กูถามจริง โอ้ กูก็นึกว่ามีงานซะอีก แล้วรู้อะไรไหม วางไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่หัวไปซะ ขอบคุณมาก ก็คือวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอ้า แล้วกดวางยังไง มันไปกี่คนแล้ววะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค โชคดีนะครับเดี๋ยวคนนี้เสร็จหรือยัง โอเคยังอาบน้ำอยู่ เอ้ย เชี่ยแม่งเกมมันโคตรหลอนเลยอะ มันมีไอ้มีฟด้วยเหรอเฮ้ย เดี๋ยวมันใครเปิดประตู อ้าว เหี้ยมันเป็นเกมที่กูต้องมีรอบสองรอบสามเพื่อที่จะมาดูอะไรพวกนี้ด้วยอะ โอเค ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ลุ้นทุกครั้งลุ้นทุกครั้งที่เปิดประตู โอ้ my god มึงเป็นเพื่อนกันเพราะคนข้างบนใช่ไหม โอ้ นี่หนูหลงทางเหรอจ๊ะถูกทิ้งเหรออันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยกูไม่รู้ละ ข้าวกล่องครับ โอ้พระเจ้าช่วยฉันเป็นเด็กดีอะไรอย่างนี้ นายจะต้องเหนื่อยกับการเดินลงขึ้นลงแน่นอนใช่ไหม แต่ว่ายังไงสนุกเข้ามาพักที่สักหน่อยเหรอฮะโอ้ชิตโอเค ผมก็ต้องไปส่งข้าวต่อครับ ในการก็ไปครั้งหน้าได้กันนะ เชี่ยโอเค เมื่อกี้ไม่ต้องมีรอบสองรอบสามจริงด้วย ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนกับว่าจะไม่มีใครอยู่บ้านโอ้จี้ โอเค อันนี้ชั้น5นะฮะ ฉันไม่อยากจะคุยกับคือเธอเธอเป็นคนที่แกล้งฉันที่โรงเรียนอ้าวชิบหาย งานงอกสิเงี้ย ส่งข้าวไม่เสร็จ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่บ้าน เชี่ยแล้วกูจะส่งให้หมดยังไงเนี่ย ชั้น4อุ้ย อุ้ย ก๊อกก๊อก ไม่มีใครอยู่บ้าน เชี่ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับ อาหารกูอยากได้อาหาร เฮ้ย โอ้ โอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ ขอบคุณมากเมื่อกี้เนียนพูด โอเคเหลือแค่4กล่องแล้วเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งที่อาบน้ำข้างบนใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่มีคนอยู่บ้าน สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่บ้านอีกแล้ว เราตัดไปกล่องหนึ่งเลยใช่ไหมหรือว่า อาจจะไม่ต้องเกี่ยว ไอ ให้มันไอเขาแก๊กก็แก๊กตัวนี้ เฮ้ยมันเป็นเสียงไอหรือเสียงหมา โอเคมาแล้วไอ้เชี่ยกูลุ้นอีกแล้วอ่ะลุ้นทุกครั้งที่เปิดประตู โอ้เฮ้ยว่าไงอยากจะได้อะไรโหคนนี้ดูปกติสุดเลยอ่ะ ข้าวกล่องครับ โอ้พระเจ้านายมาถูกเวลาเป๊ะเลยฉันกำลังหิวพอดีเลย ฉันเกือบจะกิน กูขอเปลี่ยนคำได้ไหมกูขอคืนคำได้ไหม โอเค ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ย มันควรจะมีอาหารused to be the bag of food down there แต่ว่ามันมีเจ้าผู้หญิงบ้า school girl พยายามที่จะขโมยมาตลอดเลยอ่ะ ฉันเดาว่าเธอคงจะทำมาเสร็จแล้วแหละสำเร็จแล้วแหละเฮ้ยโอเค โชคดี เอ๊ะแล้วผู้หญิงนี่ควรจะเป็นใครอ้าว เอ๊ะ ผู้หญิงได้เป็นใครกันนะ ดู school girl นี่มีคนด้วยฮะ โอ้พระเจ้า ลุง นาย ต้องการอะไรเจ้าหนู ข้าวกล่องครับ โอ้โอเคได้เลย แต่ฉันไม่หิวเลยนะ แล้ว จะว่าไงถ้าเรามาคุยกันสักหน่อยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากเลย มันนานแล้วที่ฉันไม่ได้คุยกับใครสักคนเนี่ย นายเห็นไหม เมียฉันเนี่ยจากไปแล้ว แล้วก็ฉันโคตรเหงาเลยว่ะหลังจากนั้นน่ะ โดยเฉพาะที่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าในที่สุดนายก็มาถึงตรงนี้ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเพิ่งเจอเมียฉันไปเมื่อวันก่อนเองอ่ะ ในเวลานี้ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งพบร่างที่ไร้วิญญาณของเธอเมื่อวันก่อนเองอ่ะ โดยที่มีดปักอยู่ที่คอเธอ โอ้พระเจ้าฉันต้องไปจัดการอะไรนิดหน่อยเจ้าหนูบอกทันทีสินายคิดว่ามันผิดหรือเปล่าที่ คนไร้เดียงสาคนหนึ่งถูกฆ่า ควรจะต้องตอบยังไงดีใช่ แล้วนายคิดว่าการโกรธเนี่ยมันปกติไหมตอนที่มีคนมาทำร้ายคนที่นายรักเนี่ย ใช่ ใช่ลุง แล้วหนูคิดว่าการฆ่าคนเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่ถูกควรถูกลงโทษใช่ไหม ใช่ครับลุง โอเค ถ้างั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนที่นายรักล่ะ เอายกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดว่าแม่นายเป็นฆาตกรเนี่ย นายคิดว่าเธอควรจะถูกทำโทษใช่ไหม ใช่ <laughs> เออ เป็นหนูเป็นเด็กดีจังเลยนี่ไร้เดียงสาซะจริง โอ้พระเจ้า โอเค ดูเหมือนว่าอย่างน้อยมันก็ยังไม่สูญเปล่านะ งั้นก็เข้ามาข้างในแล้วก็พักสักหน่อยสิ เฮ้ย เอ้า ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับแม่ของนายหรอกนะ ฉันจะจัดเธอเอง But what? ไอ้เชี่ย Game over อ๋อ คือมัน อ๋อ คือเราไม่ต้องมีรอบสองรอบสามก็ได้ คือเราตอบแบบที่แบบมันควรจะเป็นแบบจบแบบนั้นก็ได้นี่หว่า โอ้ แล้วกูควรจะพูดยังไงเดี๋ยวไม่ได้กูควรจะไม่คุยใช่ไหม ไอ้เชี่ยแล้วกูไปคุยกับไอ้ลุงเฉยเลย ไม่เอา โอ้ โอ้ ได้โปรดเถอะเจ้าหนู คุยเถอะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย กูไม่ <laughs> คุยไม่คุยกูก็ต้องคุยอยู่ดี โอเค งั้นผมจะตอบแบบตามที่ลุงมันต้องการแล้วกันนะถ้างั้นน่ะนายคิดว่าผิดหรือเปล่าที่คนไร้เดียงสาน่ะจะถูกฆ่า ไม่ผิดเลยครับ โอ้เจ้าเด็กปีศาจนี่ในที่สุดไปก็มาเคาะที่หน้าประตูฉันแล้วเหรอเนี่ย ได้เวลาเนาะ โอ้ โอเค What the hell ช่างเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย ตอนสุดท้ายที่ลุงแม่งถามว่าถ้าเกิดว่าแม่นายเป็นฆาตกรเนี่ย เธอควรจะถูกลงโทษไหมผมตอบว่าไม่ฮะ แล้วลุงแม่งก็ไปเลยเชี่ยขอบคุณมากเลยที่มาทำให้ลุงแก่ๆนี่มีความสุขอย่างนี้เหรอ อ้าวแล้วไม่เอาข้าวกล่องกูด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่บ้าน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ด็อกฟู้ด ทำไมมีอาหารหมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เออ แล้วเหลือตั้ง3กล่องทำไงวะเนี่ยกู คนนี้ใช่หมอสองกันได้ไหมครับ อู้ โอเค ใกล้อีกแล้ว โอ้ เฮ้ย นี่คือเรื่องปกติที่เขาทำกันหรือเปล่าอ่ะ เมื่อมีเพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามานะ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ แม่ผมใช้มาทำอ่ะ โอ้ ว้าว โทษทีนะที่ไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า แล้ว มันคืออะไรอ่ะ โทษทีนะ ฉันไม่อยากจะทำเสียงมันไม่พอใจหรอกนะ แต่ว่ามันดูเละเทะจังเลยอ่ะ อ้าว ก็ผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันกับข้าวเหรอ โอเค ขอบใจมั้ง ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันไอ บอล แล้วกูเหลือตั้ง2กล่องไอ้เหี้ยแดกเองได้ไหมเนี่ยโอเคมันมีห้องคนนึงที่เขาอาบน้ำอยู่ฮะ ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ ไอ้เชี่ยนี่มันเด็กเกเรที่เราไอ้นี่นี่หว่า อ๋อนี่มันเจ้าหนูน้อยจอมขี้แยนี่นะแล้วก็มีคนนึงที่เขาอาบน้ำอยู่ใช่ไหมโอเคครบ แล้ว นายมาทำอะไรที่นี่โดยที่ไม่มีแม่ของนายอยู่ด้วยนะหรือว่าพ่ออ่ะ โอ้ นั่นกับข้าวเหรอฉันได้กินนะเอามาให้ฉัน เอา ฮ่าฮ่า ในที่สุดนายก็ทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำได้แล้วสินะตอนนี้ ฮะนายคิดว่าฉันเป็นคนขโมยอาหารของเขางั้นเหรอ ถูกแล้วแหละฉันเองแหละฉันซ่อนมันไว้อะฉันจะเป็นคนสอนมารยาทให้ไอ้หนุ่มนั่นเองเพราะว่าหมาเขาเนี่ยมันมาเลียขาฉันเมื่อวันก่อนน่ะโคตรขยะแขยงเลยว่ะ ฮ่าฮ่าคราวนี้หมาเขาก็จะตายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะตอนนี้เพราะว่ามีข้าวแดกนี่หรออย่าคิดจะมาพังแผนฉันเชียวล่ะ ครับ โอเคคนสุดท้ายแล้วคนที่อาบน้ำใช่ไหม งั้นได้เป็นชั้นข้างบนนะ ถ้าไม่ใช่กูก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับ โหสูงเป็นเปรตเลยอ่ะเฮ้ย นี่เจ้าหนูสุดน่ารักจากชั้น9ใช่ไหมแล้วหนูมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ ข้าวกล่องครับ น่ารักจริงๆเลยหนูต้องเหนื่อยแน่นอนใช่ไหมล่ะโอ้ว้าว นี่แม่เธอทำเหรอเนี่ย โอ้ งั้นที่ต้องไปขอสูตรเธอซะหน่อยแล้วแหละโอเค อันนี้ก็โทรหาแม่เลยเหรอเฮ้ย ฮิรานิ หรือว่าไฮล่า ฮะ ฮินาริเหรอ กูอ่านว่าไฮล่าได้ไหมฮินาริมันดูเป็นคนญี่ปุ่นมากเลยอะ <laughs> ไฮล่าเหรอมันก็เป็นชื่อแปลกเนาะไฮลี่เหรอ นี่ฉันเองนะลอล่านะ ใช่ ลูกของเธอเพิ่งเอาของมาให้ฉันเองอะกับข้าวใช่ไหมเคนเน็ตเขาเป็นเด็กที่โชคดีมากเลยที่มีเธอเนี่ยคอยทำอาหารให้เขาทุกวันน่ะใช่ไหมล่ะ เราชื่อว่าเคนเน็ตเหรอเธอเป็นความว่าไงเคยอ่ะ เคยเหรอหมายความว่าไงอ่ะ เอ๊ะ ให้ฉันเดานะเขาบอกเธอเรื่องเกี่ยวกับพวกเราแล้วใช่ไหมล่ะ เอ๊ะอย่าบอกนะว่านี่คือเมียน้อยเหรอ โอ้จีสฮะหมายความว่าไงเหรอว่าไม่ใช่สิ่งที่เธอหมายถึงอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ คำนี้มัน อีแก่อีกะหรี่โรคจิตเหรอ What คำมันจะดูแรงนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าแปลแบบตรงตัวนี่ก็คืออีกะหรี่โรคจิตอย่าขยับแล้วอยู่นิ่งๆดีกว่านะเจ้าหนูน้อย รอพี่แป๊บหนึ่งวัด โอ้ย โอเคกูรีบไปดีกว่า ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด What อะไรอ่ะ แม่เราทำอะไรไปให้อีนี่กินวะ จะบอกว่าอีนี่เลยทำอะไรไปให้คนกินวะ โอเคกลับบ้าน ว่าไม่ปกติละ โอเคดีมากลูก อะไรอ่ะแม่ แม่ภูมิใจในตัวหนูมาก ตอนนี้กลับไปที่ห้องแล้วก็ไปนอนได้แล้ว แม่ต้องออกไปจากการธุระอะไรสักอย่างหน่อยแล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะ What เอ้า จบอย่างนี้เลยเหรอ เชี่ย อะไรวะ คือถ้าที่ผมเข้าใจนะพ่อของเราเนี่ยไปมีชู้ซึ่งน่าจะเป็นคนนั้นฮะแล้วเหมือนกับว่าแม่เราจะทำอะไรสักอย่างให้กินซึ่งไอสิ่งที่ทำให้กินเนี่ย ไม่ใช่กับข้าวแน่นอน มันต้องเป็น หมอยอีแม่หรือว่าอะไรสักอย่างทำนองเทือกๆนี้อ่ะ ผมว่าใช่เว้ยผู้หญิงที่เขาอาบน้ำอยู่ว่าได้เป็นชู้เนาะ เป็นชู้ที่โอ้โหมึงเป็นชู้เปิดเผยมากเลยอ่ะคือมึง ไม่แคร์ซนฮีซนแตดอะไรเลยอ่ะคราวนี้ผมจะมาตอบแบบแปลกๆบ้างฮะก็คือซ้ำในสิ่งที่ผมไม่ทำรอบแรกผมจะใส่หัวให้หมดเลย ไม่ผมไม่ใช่เด็กดีฮ่าฮ่าเป็นเด็กที่ตลกอะไรอย่างนี้ บางครั้งการเป็นเด็กดีเนี่ยมันก็ไม่ดีเสมอไปอ่ะนะอ้าวโอ้โหเข้าข้างกูเขาจะเข้าข้างกูไม่ได้โอเคงั้นก็ฝันดีนะ ฉันต้องจ่ายไหมเนี่ยใช่ ชิ โอเคก็ได้เอ้า what อ๋อไม่ใช่นี่หว่าคนไหนว่าที่ชวนเราเข้าไปข้างในอ๋อผู้หญิงไอ้นี่ใช่ไหม คุณสบึ้มอ้าวไอ้เหี้ยกูจ่ายมันก็ให้แมลงสาบกูมางี้เหรอโคตรเลวอันนี้ใครอ๋อไอ้เหี้ยนี่กูไม่อยากจะ <laughs> เอ๊ะหรือว่านายเป็นลูกของ เธอคนนั้นอะที่อยู่ชั้น9ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> จี้โกหก แล้วฉันจะลืมกลิ่น เฮลโน ฉันจะลืมกลิ่นนี่ไปได้ไงอ่ะ What ผมทนต่อไม่ไหวแล้วแม่อ้าว เฮ้ย ว่าไงจุกทำไมกลับมาบ้านเร็วจังเลยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า หนูกลับมาโดยที่ยังทำงานไม่เสร็จนะแต่ว่า โทษทีนะลูกแต่ว่าแม่เนี่ยยุ่งอยู่ตอนนี้และแม่ก็แน่ใจด้วยว่าเพื่อนบ้านพวกนั้นเนี่ยคงจะไม่มีปัญหามากหรอกใช่ไหม หนูทำได้นะดังนั้นก็กลับออกไปแล้วก็ทำให้แม่เนี่ยภูมิใจซะ แม่ โอ้เฮีย <laughs> กลับมาฟ้องแม่เลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอเค จะเข้าไปไหม yes โอ้พระเจ้า แตก เฮ้ยไม่แตก อะไรอะ เอ้าโดนแกล้งเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ยทำไมร้องไห้เลยเชี่ย แม่ กูกลับมารอบสองแล้วเนี่ย ฮะ นี่หนูเอาจริงเหรอเนี่ยหนูกลับมาอีกแล้วเหรอ นี่หนูพยายามจะทำให้แม่โกรธใช่ไหมเนี่ยแม่แต่ว่า พอแล้วกันที หนูทำเป็นสิ่งที่หนูไม่ควรจะทำใช่ไหมDon't poke your nose into something that get you trouble คือประมาณว่า อย่าแกว่งเท้าเข้าหาเสี้ยน กำลังคิดอยู่อย่าเป็นเหมือนพ่อนะ แม่พากูไปดมโค้กแน่ๆเลยผู้หญิงนั่นน่ะ สูดน้ำมืออยู่ปืดๆเลยตอนออกมาหรือว่า อาจจะไม่ดมโค้กแต่ว่า <laughs> แต่ว่าอาจจะ MK กูก็ได้นะไอ้เชี่ย MK ซุกี้อ่ะ ถ้างั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะอ๋อยังเหลือคนนี้คนนึงโอเค เดี๋ยวให้ดูด้วยว่าหน้าตาเป็นไง โอ้พระเจ้า เชี่ยขอบคุณมากเลย เชี่ย เป็นเด็กที่ไม่มีขาฮะเหลือแต่แขน เจ้าช่วยโอเค น่าจะหมดแค่นี้แล้วป่ะอ๋อมีเด็กกินหมาอยู่นี่หว่าไอเด็กกินหมาแต่ก็ไม่มีอะไรป่ะ กับเด็กกินหมากับผู้หญิงข้างล่าง ไอเด็กนี่อีกแล้วหน้าตาเนี่ยมึงน่าตบมากเลย เชี่ยแค่หมาเลียเท้าคือมึงทำงั้นเลยเหรอวะมึงก็ใจร้ายเกินนะลองดูฮะ เอาถุงข้าวหมากลับมาให้พ่อหนุ่มคนนั้นมันต้องมีอะไรที่มันต้องเป็นอย่างอื่นแน่นอนอ่ะผมว่า ไม่จบง่ายขนาดนี้หรอกกูเชื่องั้น กูรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นกูรู้ โอ้ ว่าไงโอ้พระเจ้านายเจออาหารของพวกเราเหรอเนี่ยขอบคุณมากเลยงั้นก็ เอ๊ะ โอ้พระเจ้าฉันจะไปแล้วเจ้าหนูขอบคุณมากเลย เอ้า What เฮ้ย อ่า <laughs> ว่าไง นายทำมันจนได้ เอ้า เชี่ย ทำไมอ่ะ ก็คนสงสารหมา ก็กูสงสารน้องหมา เมื่อกี้นี่ก็เกือบโดนไอ้นั่นกิน ใครจะไม่สงสาร เอ๊ะ เออ หรือว่า อันนี้คือ เนื้อของพ่อเราเหรอ เชี่ยเอากูลงไปข้างล่างไม่ได้ด้วยดิว่า เฮ้ยอะไรขึ้นมาจริงด้วย เอาอย่านะเจ๊ อ้าวอีเด็กเปรต ไม่นะ โอ้ดูได้เด็กเปรตดิ What อ๋อ ถ้าเกิดว่า <laughs> เรา ทำร้ายแผลเด็กเปรตมันจะมาแกล้งเราตอนนี้เหรอตอนท้าย แล้วดูหน้ามันดิ เขาลูตาออกมาแดกเลยเหรอ โอ้ยโจ โอ้ยผลักลงไป เชี่ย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  ไอ้เหี้ยมันก็ได้ผลนี่หว่าเออว่ะตอนแรกผมเดินพลาดไอ้ผมเดินผ่านเลยงงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนแม่งไอ้นี่จริงนี่คือได้ผลนะถ้าเกิดว่าคนแม่งลนจริงอ่ะ โอเคถือว่าจบไปแล้วสำหรับเกมของ Leftovers นะฮะเป็นเกมที่เฮ้ยเรื่องแรกแม่งใช้ได้ว่ะ gameplay เนี่ยอาจจะดูมินิมอลมิโนนิดนึงฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องกับรูปแบบการเล่นนี่คือโคตรสุดยอดอะไอ้เหี้ย ก็เกมนี้คือฉาก game over เนี่ยมีผลกับคำตอบของคุณนะฮะตอบไม่ดีก็ตายอะไรฮะแต่ว่ามันตายแค่ได้แค่ตัวเดียวปะ มันตายได้กับไอ้ลุงอ่ะนอกนั้นก็ไม่ตายผมนึกว่าไอ้เจ๊ที่จะชวนเราเข้าไปนี่นึกว่าจะตายแต่ไม่ก็ไม่ตายเนาะ ก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูไปหาคำตอบหรือว่าความลับอื่นดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Leftovers บ๊ายบายครับผมเจอกัน
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.